กล้วยแขกครับท่านผู้ชม มีกินเฉพาะในประเทศไทยนะครับ ไปประเทศอินเดียคงหากินไม่ได้นะครับผม กล้วยก็มีประโยชน์มากมายนะครับ ท่านผู้ชม กล้วยน้ำว้า แก้อาการนอนไม่หลับนะครับท่านผู้ชม บรรเทาโรคริดสีดวงทวาร ป้องกัน โรคมะเร็งลำไส้ได้นะครับ บรรเทาโรคกระเพาะอาหาร แก้อาการท้องเสียนะครับ ชะลอความแก่ได้นะครับผม ช่วยลดน้ำหนักก็ได้นะครับท่านผู้ชม อย่าลืม ทานกล้วยน้ำว้ากันนะครับผม ฟักทองญี่ปุ่นครับท่านผู้ชม ผมซื้อมาจะ นึ่งเวฟนะครับ ก็ยังไม่เคยกินเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าครับ ฟักทองญี่ปุ่น ก็มีฟอสฟอรัส แคลเซียม สารเบต้าแคโรทีนสูงนะคร บ ช่วยป้องกันมะเร็ง ถิ่นกำเนิด แถบอเมริกากลางนะครับ ภาคเหนือของเม็กซิโก ภาคตะวันตกของ อเมริกาเหนือนะครับผมท่านผู้ชม